มันไม่เท่าไหร่นะนี่เธอ
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนพ่อพ่อก็ส่งแม่น้องเทียนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ยเมนูเฮากาหลายอย่างหลายแนวอยู่ตอนนี้มี
สูบมังเขือแซ่บๆพี่น้อง
ซุปมะเขือแล้วก็ป่นกบ แล้วก็ปีกผัดกะเพราอยู่ตารางพี่
โอ้ยอยู่ตาราง
ทางแมงไป
แล้วก็ห้อยห้อยนะบักหลายเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องเทนตักมาหน่อยหนึ่งเนาะ
เอาขึ้นที่ผักกะเพรานะเอาขึ้นในเอาจานตัวผู้บนนี่นะลงเลย
บ่บ่
เปิดไว้ถ้าจะเปิดวางยานแมง
อ้าเตะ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 
อันนี้มาท่านเปิด
อะเดี๋ยวเดี๋ยวมากินลูกมา
ก็เปิดนะเอาให้ยายเงื่องแล้วไปกิน
ไปเทนตักข้าวให้ไอ้บ่าว
ตาให้เจ้าของอะไร
ตักให้ไอ้บ่าวแล้วไม่ลูกอันหนึ่งไปไหมไปไป
ถอดปลั๊กแล้ว
หมดแล้วไปด้านแล้วลูกอืมตักมาให้เจ้าหน่อย
เออไปเทนเดี๋ยวมาแนม
สบายดีพี่น้อง
น้ำเย็นจะสูไม่ไหวแล้วมันฮ้อน
อืมบ้าน่ะต้มน้ำห้อนแม่หายอยู่
กินข้าวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเว่าหยังเรื่องหยังสุฟัง
เออเอาลงกันไม่กิน
สบายดีครับ
อ้ายอย่าตูดแห้งเลยตัวนี้คือตีแต่ว่า
นะครับ ตื่นเลย
แม่ตูดถั่วอยู่ก็ดี
มาดูฟังอีหุ่มนะ
ไปยิ้มไปจุดไฟทำ
เออช่องไอ้น้องนี่มาเลยกินบ่
กินกับน้อง
เออ
น้อยมันกินยัง
เอากินก็บ่คือเก่าเนาะ
น้อย กินอยู่กุ้งนี่น้องนะ กินหอย
น้องอ้วนให้นอนซะก่อน
เร็วๆ ปลาดามเข้าบ้านไหม
เดี๋ยวมันนอนอิ่มก่อนจะให้
กินกินยังลวกผัก
โอ้ย
เอามาหอยหน่อย
หลวงพากิน
หอยดูคล้ายๆ มันไม่สุกนะเธอ
ไม่ฉุกเลย
โอ้ย
น้องเต้นบ่ได้ลวกเฮ้ยแม่น้องเต้นลวก
มันหอนอันนี้ไหม
อืม
ใช่
หอน
ฮ้อน
จริง
ไม่สุก
แม่น้องเต้นเป็นคนลวก
ยังฮ้อนนะ
ๆ มัน
หอย
หอน
สุกแค่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เองอะ
กินกินเชาเอ้ยเขาไปกินยำมันเนี่ยเฮ้ย
แล้วมันก็แย้ด้วย
อยากเห็นจะบ่กินโอเค
ไอ้เห็นยังไปอยู่
ช่วยบอกค่าทีว่าน้ำเย็นมันอยู่ตรงไหน เธอไปลวกอีก
บ่มีบ่ในตู้เย็นจะไปแช่มื้อนี้
ให้มันสุก
อีเอื้อยมาล้างกระทะเนี่ยนะอีเอื้อย
แช่อะ
ขอยแสแม่นสี่ขวดเด้เมื่อวานใครกิน
เอานุอะ เดี๋ยวเกงนาดำมาได้น้ำเย็น
หอยดิบบ่
มามามาล้างกระทะใหญ่กระทะ
ผัดกะเพรากินก่อนจะทำ
กินยังลูกนี่เอาลูกอาจารย์อาจารย์มาไหนลูก
เฮ้ย
เราจุ่งให้เอ้ยนี่เอาจุ่งให้น้องนี่
ไอ้เทนว่าบ่ได้กินดอกข่อย
เอาบ่เอากุ้งบ่
ที่ผัดหุ่มแล้วได้พักนั่งหุ่มมันซักก็เฮย
เอาอีหุ้มพอไปตี
เราเต้นกินได้ไหม
แต่เมื่อวานนี้ยิ่งเลยแต่เมื่อคืน
ไม่ติงตังหา
มึงดูบักตี้นะได้ไปเที่ยวสวนน้ำ
เอาหมู เอาหมูอยู่
อืม โอ้ยไปเห็นน้ำปลากระหาวดงแล้ว
อืมเอา ว่าติดมัน
หมูติดมัน
พี่น้อง
นี่มันมันก็มี เอาให้อีกุ้ง
เออกระตัก
มื้อนี้ไปเที่ยวสวนน้ำเดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง บอลสไลเดอร์อันนี้บอลน้ำไหลลงมาสไลเดอร์ มันเป็นอันทอนโค้งโค้งโค้งเสียงตามโลดตามพอบกขึ้นมาจากเถื่อ
ไปเฮ้ย
บักแห้งหนึ่งแน่เบิ่งพะแมนอีแม่กูอีแม่สอนเฮ้ย
อ้าว
จะว่ากินน้ำไปหลายอึกบ่จ๊ะ
อืม
เพราะว่าบุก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 
บอก แล้วเราจึงกล้าขึ้น
มันบักสูงๆเนี่ยจังกะ
เจ้าเจ้าเจ้าชูงกูหมูนะ
อยู่ตัวได้อา
โนเองโนย่านอืมตัวสูงกว่าหมู่นั่น
อยู่ตัวได้อา
มึงดู
โอ้ย
หน่อยผู้หนึ่ง
เราลงมาแห้งเอานี่ไรซาคอนยังว่ามันลงมาค่อยๆเนาะ
ไปจนเทิงเลย ไปจิตไปให้มันเทิง
มันโตใหญ่มันเลยค่อยลงมาแล้วพอโตน้อยจักเราลงมาหอดตอนใด
นี่เมียนลูกขยะนะลูกเมียนจานเรา
เราได้ยินเสียงตุ่มโลดเฮ้ย
อืม
เสียงตุ่มโลดเอ็งก็แนมเบิ่งระบบโผล่ขึ้นมาจากเถื่อ
เออ
หักเอาหน้าหักเอาเอาเอาทางหลังลงได้เราลอยอยู่ในพื้นน้ำนะต้องใส่จะกินน้ำอยู่เองว่ะ
ตัวใดคุณอาตัวชุ่มฮาเลนะ
อืม
ตัวโค้งลายๆนะ
คนร้ายรีรอมันนี่นะ เปิดเพลงแดนอยู่เบิดมือ
เฮ้ยไปดูไปนี่กระเด็น
อ้าวนี่แบบมึงเคยไปติ
ก็เคย
ส่วนน้ำก็ได้มันไปช่วงนั้น
ก็ไป
ไปไปตอนไหน
ก็ไปน้ำกันนั่นเด้
หมอเก่า
ไปช่วงไหนเลย
ช่วงอันนูเล็กน่ะชนะก็ได้
เออ
อ่านลืมซะแล้ว
อันนั้นแหล้วชวนน้ำนั่นแหละ เอาพากันอิ่มเลยช่วงไอ้น้องนะ
เนี่ย
ก็ไปน้ำไปน้ำไปกับนูเล็ก
นี่นะ
บ่มีน้ำแข็งเด่นมันเย็นอยู่ มันเย็นอยู่ตัวลุมนะแต่
นี่บ่
เออ เย็นอยู่ แต่บ่มีน้ำแข็ง
ของฉันอยู่ห้องพูดเดี๋ยวนี้
หืม
เนาะ
นอกค่ะอยู่นอก
น้องก็กูจูดอยู่
เปียกอยู่
เป็นยังกันแท้
กินข้าวมันตรงเลยนะ
ปวดท้องว่าสั่น
อืม
เจอจุกเสียกิน
อย่าทานน้ำแดงมันกินลงไปโลดกระเพาะก็เริ่มเริ่มขึ้นคือกันนั้นกินข้าวไปตรงเวลาคือกันนะ
คือยาสูตรหากินยังบนมันรบกวน
หมดหลายๆ
ช่วยรบกวน
หมดดำเข้าไปเขาไปเคลียร์ห้องน้ำหลาย
น้ำมันซื้อมาหากว่าเอาขึ้นตุอันโลดอีแม่เราหาวสนามมันนี่ป้าตัวเราบ่เคยเห็นโอ้ยเขาปล่อยคลื่นมานี่
ๆอืมครับ
ขึ้นเลย
อืม
บ่
น้องมินเนาะ
เด่นแถวนอกแถวน่ะก็บ่ว่าดอกบ่สูงสูงในจังกล้าขึ้น
อ้าวกระจันสิไปโหมันสิโอ้มันก็คักก็ดอกลงมาบ่ได้ก็ตา
ลูกชายพาขึ้น
เจ้าขึ้นก็ยังยากนำ
โอ้ยม่วนก็ดอก
ม่วนเลย
ใต้สลิงอยู่พี่เทน
มามาบ่ดิ
อืม
น้องเทนก็ยังขึ้นเลย
นะ
เดี๋ยวสไลเดอร์ลื่นลงมาปุ๊บ
กินข้าวยัง
ตู้มันเป็นหยัง
โอ้
อีดำไปใส่ไปเขาพอบ่
อืม
ไปอยู่กับเพาะเลย ถ้าไม่กิน ร้อยแสบบ่ล่ะ
เรียกผสมมันอย่างนั้น
เอาขาวน้ำบ่เริ่มสบายดีปะลุง
เอาหน้ามาไป
หืม
มาไป
กูทางอยากเที่ยวเลยเฮ้ย
อืมบอกว่าให้ต้นอันต้มมันนั่นกิน
มันเพชรเฮ้ยอัน
อืมอืม
ตัวมะเขือเธอน่ะ
อืมเฮ้อ
มันเผ็ด
อ้าวช่วงว่าจะตีมาก
มันลนอยู่ได้ลูก
อีแม่ซ้อนม่วนแห้งหมดเลย
ไปกินฮะไปตักอารมณ์มันสุกแล้วลุงเจ้ามากินอะไรซื่อๆ
ผู้บ่าวก็หลาย
มันจนอ้าวแห้งเพิ่นแล้วกุ้งเพิ่นแล้วลูกกินเพิ่นแล้วก็ยัง
แล้วปล่อยคืนสามเถื่อ
คักบ่เทน
บางเทศน่ะจะไปตอนใดผู้แม่น่ะตามหาพูดมันอยู่กลางวัง
ยังบ่ทันได้ลวกสำลุงเลยไปตักใหม่เบิด
มันบ่สุกมันยังมัน
มาเด้อพี่น้อง
ดิบอยู่
เอาเอาใส่ขึ้นมาไว้
เอามาหน่อย อืม
อิหยังอิหยังเดี๋ยวนี้โอ้ยบ่เอาได้มีแต่คน
ไปทีเดียวมีแต่คน
เดี๋ยวมันอุ่นเลยกินเลยหมูปลา
โอ้ไปกินที่เขาของเราลูก
มามามาเฮ้ยมากินผ่าเฮ้ย
ชิมหอยถือ เต้นมาได้กินข้าวน้ำพอเต้น
ข้างหมอเมียนนะพลังถ้าเราเขามากิน
หัวไปกินมันก็อิ่มแล้วเฮ้ย
เอออยากห้อยบ่
ก็บ่ยากดอก
เอ๊ะมันคือสิบ่ได้กินเลยละหอยนะ
มากินลูกมากินลูก
เอ๊ะสิอิ่มแล้ว
นี่ของกันนะ
กินไหมกินไหมหอย เป็นเหรอ
โอ้ยบักคำอะไรฝุ่นลงที่
กินข้าวกับเทละคนพี่น้องเลย
ไปชิ้นยับไปทางร้านผมโอเค
เอาอัน
ทีละคนทีละคนอิ่มแล้วลูก
เอาต้นอันโอ้ยเรื่องกระเทยกินหมูกวนนมมันแดงต่างว่าแต่รามิ่งนะ
หือ
นี่แม่
อิ่มแล้ว
เอาต้นย่างอึ่งนี่ก็มาต้มกินนะ
ต้นยางอื่นมันก็ดีกับเพาะเด้อเจ้าอ่ะ
อืมน้อง
เองไหนนี่หลายคนอยู่แล้วอ่ะ
น้องกัน น้อง
ดีเฉพาะบางคนนั่นแหละ
เองก็เออไม่ใช่ของหรอกนะ
ไปกินกินข้าวแล้วนี่เนี่ยคือคือ
อย่าถ้าอัน
นั่นนั่นนั่น
มันมีน้ำกิน
เบอร์เอเบอร์เช้าสอง
มาบวชนะ
คุณนะ
เบอร์หก
หมดยังหำนี่หึมันเป็นยังไงมันคือเป็นเงื้อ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 ลูก
กินนะ
อืม
บอก
ขนมนะ
น่ะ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 ถามว่ามินดูมินไปเที่ยวสวนหนามเมืองบ่
อืมสิบละน้องสิบละ
อะไรเยอะบ่
อืม
เนี่ย
เจ็บบ่น่ะ
ไปหาไปผิดที่มึงสิจะไปนอนห้องหมออยู่นอกเรื่อยๆจะได้ตับนะหมดแล้ว
ฮะ
ตับมันมาจากคือว่าตับไก่แมง
แก เราใส่ตู้เย็นพอ
นี่นะนะ
คือเอาหายใส่ตู้เย็น
เรื่องเข้าเรื่อง
อะไร
โอ้ยเดี๋ยว
ว่าประเทศอาการแย่พี่น้องเอ๋ย
เป็นไร
เจ็บท้อง
ฮะ
อืม
ฮะแล้วบ่
อู้
หากน้ำ
อ้าว
ได้ซาลาเปาอะไรจะได้เลย
อย่างแรกเราใส่ตู้เย็น เอาให้เราเลย
ใส่บ่ยังปรุงอยู่แถวนั้นคือว่า
มีผล
อย่างไร
ว้าว เอาไหม
เผากินได้อีกพอสิลูกเจ้าบ่ได้อยู่ด้วย
ซาลาเปาอยู่ตรงไหนเหรอ อืมขอบคุณนะมันเม็นนะพ่อเลยเด้อ
อยู่ในกระตานะ
นี่บ้านนี่นะเราก็เอามาปรุงกัน
อู้
มาสิเบื่อกับมันน่ะมันน่ะบ่ค่อยกินก็พูดอืมชอบ
ในห้องเรากินบ่เฮ้ย
อ้าวก็ห้องตัวไปสิบ่ห้องบ่ได้กินว่า
กินนี่ยังจังหวะท้องเสียนะ
บอกงัวตำกระปุ้น
ฮะ
บอกงัวตำกระปุ้นอยู่กิน
บ่เหลือ
บ่ห้องเลยไปกินน้ำกินอยู่ในหันไปสิบ่ห้องบ่โอ้ย
คือบ่ดังกี่สูง
อืม
ตามบ่งัวดูมันเป็นได้ไหน
ไปสิห้องเนาะว่าสิเป็น
ตามมาดูมันสิตามมันเป็นอะไร
แต่นาทีลูกละล่างคลิปให้ประเทศด้วย
เบิ่งดูร้อย
ลูกละ
สิบ
ดูเลยเบิ่ง
สองสอง
อะล่าล่า
มาครับมาป้า
อาจจะไปลุ
ล่ากับปลาลุงพวก
ง
กิน
พอกัน
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ
เขาบอกกัน
ไปแล้วสบายดี